โอ้โหตายที่แล้วผมแบบว่าแบบ <laughs> ไม่รู้โอ้ เฮ้ยบริจาคค่ายาได้ที่ติมมีของมาโลนะเอ้ยจริงจริงช่วยกันค่าอย่างนี้ ช่วยกันทำมาห้ากินก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าคุณไอครับนี่ดูสติกเกอร์ของเราเรามีสติกเกอร์แบบว่าสุดจะน่ารักใช่ มีน้องแมว แล้วก็มีเอา Among Us ยกก้น สำหรับคนที่อยากได้ซื้อสติกเกอร์ช่องมาโลนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ คืออยากมีแฟนนะ ง่ายๆเลย นี่ปุ่มสมัครสมาชิก เออจริง เพิ่มดวงเสริมดวงคุณ เพิ่มแบบซ่วง เอ้ยซ่วงอะเสริมดวงยั่งที่ไม่เคยมีมาก้อน มาเสริมแบบว่าเสริมเสริมเสริม เสริมเสริมดวงตลอดทั้งเดือน เออ แล้วก็เดือนหน้าก็มาต่อซับใหม่นะ เออจริง